สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เข้ามาถึงจุดแรกนะคะ เราก็จะมากราบผู้ที่อยู่สูงสุดนะคะ ของศาสนาพุทธนะคะ นั่นคือองค์พระพุทธเจ้าค่ะทำความเคารพกันก่อนนะคะ เวลาเราไปถ้ำที่อื่นเนี่ย คนเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่ามันอึดอัดและน่ากลัว แต่ที่เนี่ยให้เข้ามาแล้วความรู้สึกเหมือนอยู่ ในบาดาลที่แบบบรรยากาศเป็นแนวอวตารแฟนซีให้คนเข้ามาไม่กลัว จริง ๆ แล้วถ้ำเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าในจังหวัดโคราชเนี่ยเรายังไม่มีถ้ำแล้วก็เราอยากให้มี
อ๋อ
feel ว่าพญานาคอ่ะอยากให้ท่านมีที่ที่ หนึ่งที่มันเป็นถ้ำที่ท่านสามารถอยู่ได้ เศียรแรกนะคะ จะเป็นเศียรเกี่ยวกับความรักค่ะ
อ๋อถ้าเรามองเห็นจะมีห้าเสียนถูกไหมคะในนี้หมายถึงว่าในห้าเสียนที่ท่านปกเนี่ยก็คือเสียนหนึ่งเสียนสองเสียนสามเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะนับจากซ้ายไปขวานะคะ
อ๋อ
เราจะนับจากเศียรซ้ายไปขวา
อะอยากรู้เล่าให้ฟังหน่อยถ้าเสียนซ้าย
เศียรซ้ายเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ยังไม่มีคู่ครอง หรือมีแล้วคู่ครองเนี่ยไม่เป็นดั่งใจปรารถนา
ข้าพเจ้า อ่าระหองระแหงใดๆอย่างเงี้ยเหร่อ
ค่ะสามารถใช คนที่มีความรักไม่ค่อยสมหวังอะไรเงี้ยค่ะได้ แล้วก็เศียรต่อมานะคะ
เสียนต่อมาเสียนที่สอง
จะเป็นเศียรเรื่องเกี่ยวกับการงาน พวกข้าราชการต่างๆอะค่ะ เศียรที่ 3เศียรที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค้าขายค่ะ
เสียนกลางเสียนที่สาม
เศียรที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ส่วนใหญ่เนี่ยเศียรเนี่ยจะเป็นน้องๆผู้สูงอายุค่ะ
อ่ะแล้วเสียนสุดท้าย
แล้วเศียรสุดท้ายเป็นเศียรเรื่องเกี่ยวกับพวกชอบเสี่ยงดวง เสี่ยงเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ
ลา
ใช่ค่ะ ขายที่โชคลาภตลอดจนถึงการบนบานต่างๆ จะมีเศียรนี้
ไหนๆมาแล้วก็ขอสักการะเลยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
พุทธอุทยานวังน้ำเขียว ดินแดนแห่งความเชื่อ ความศรัทธาที่ชาวบ้านต่างขนานนามว่าคำชะโนดวังน้ำเขียว จุดเด่นของที่แห่งนี้ก็คือพญาอนันตนาคราชองค์ใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าสวยงามและน่าเกรงขาม และมีองค์ปู่อนันตนาคราช องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม และพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ในวิหารไม้มากถึง 69 องค์
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมากราบสักการะนะคะ หรือกราบไหว้ขอพรปู่อนันตนาคราชค่ะ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายยานนาคราชค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ มีความสูง 6 เมตรนะคะ ขนดลำตัวยาวทั้งหมดนะคะ 26 เมตรค่ะ นี่นะคะ มาถึงที่นี่นะคะ ถ้าไม่ได้ทำก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ ไปลอดท้องพญานาคกันค่ะ
ต้อง รออ่ะถ้าสมมติว่า
เชิญ
มาที่นี่แล้วต้องลอดท้องเนี่ยเขาบอกว่าจะหนุนในเรื่องณด้านใดเขาว่างั้น
ปู่อนันต์เนี่ย อเนกอนันต์ทุกอย่างเลยค่ะแล้วแต่เราจะนึก
รอ แล้วแต่นึกแล้วแต่ดลแล้วแต่จิต
ใช่
ตามกำลังศรัทธาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากได้รับพรอันใด อยากสำเร็จลุล่วงด้านไหน ก็ขอพรจากพญาอนันตนาคราชได้เลย แอบกระซิบหน่อยนะว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะ
รู้สึกแบบมีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นใจมากขึ้นไหม
เป็นไงบ้างวิกเตอร์ได้มาขอพร
ดีนะครับ
วันนี้ต้องเรียบร้อยนะ
วันนี้ต้องเรียบร้อยดีแล
ดีแล้วดีแล้วนี่คนมาก้มายเขามาบางทีเขามาเพราะว่าเขาอยากจะมาสักการะบูชาสิ่งที่เขาเชื่อถือยังไงหาข้อมูลได้ที่ไหนบ้างคะ
ว ใช่ ก็ที่ Facebook นะคะชื่อคำชะโนดวังน้ำเขียวค่ะสามารถติดตามได้ตลอดนะคะ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคำชะโนดของเราค่ะ ก็แล้วก็ฝากไว้นิดนึงว่าถ้ามาถึงวังน้ำเขียวแล้วไม่มาคำชะโนดวังน้ำเขียวมาไม่ถึงนะคะยังไงก็อย่าลืมมากราบขอพรกันแล้วก็จะได้ปังๆเหมือนพิธีกรทั้ง3คน
สาธุคุณนาย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาจนจบโอกาสหน้าก็มาพบกันใหม่เวลาเดิมนะคะทางช่องวัน31ทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะติดตามพวกเรานะคะในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage Instagram หรือว่า TikTok นะคะก็ search เข้าไปได้เลยนะคะชื่อว่ารายการสายฝอออนทัวร์นะคะก็จะเจอพวกเราในแบบรูปแบบต่างๆหลายๆสถานที่หลายๆกิจกรรมนะคะก็ติดตามกันได้ตามสะดวกได้เลยค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าแถวบ้านเพื่อนๆเนี่ยมีที่ที่แบบเด็ดๆหรือว่าวันนี้มา feel มูแล้วพี่แถวบ้านหนูว่ามูสุดปังเลยก็คือคอมเมนต์มานะตอนนี้เริ่มติดใจเรื่องการมูแล้วเดี๋ยวจะไปมูจ้
บอกสิ
ใช
า
อยากไปอ่ยากไป
ไปแก้ว
ไปอีกแล้วเหรอคะ
ไป
อ่ะวันนี้เราต้องไปก่อนแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าสายฝอหล่อใสขวัญใจปิงปองและนินิวจะกลับมาทำให้หัวใจของทั้งคู่กระชุ่มกระชวยอีกครั้งพร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิปและอาหารพื้นบ้านรสจัดแซ่บเวอร์ห้ามพลาดเลยนะจะบอกให้